ตัวจริงสุดท้ายละ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นสำหรับคนแรกที่จะต้องเดินออกไปนะครับจากบ้านในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับเป็นอันว่าไปดูรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งจากทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมบันเทิงนะครับที่เขาไปรวบรวมบรรยากาศตรงนี้มาฝากคุณผู้ชมอีกหนึ่งรอบติดตามชมกันครับ
ความเข้มข้นเริ่มขึ้นอีกครั้งกับ 12 นักล่าฝันตัวจริงในรายการ Reality 24 ชั่วโมงอันดับหนึ่งของไทย True Academy Fantasia Season 8 ที่ Thunderdome เมืองทองธานี เมื่อค่ำคืนวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยโจทย์สัปดาห์นี้ตัวจริงเลือกให้ตัวจริง โดยนักล่าฝันชายจะได้ร้องเพลงของแมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม ทั้งเพลงเดี่ยวและเพลงรวม ส่วนนักล่าฝันหญิงจะได้ร้องเพลงของอมิตาทาทายัง ทั้งเพลงเดี่ยวและเพลงรวมเช่นเดียวกัน commentator ประจำรายสัปดาห์นี้คือครูไก่สุธีแสงเสรีชน ครูเป็ดวาเนสซ่ากันโสพล และปังประกาศิตโบสุวรรณ โดยมีเจ้าของเพลงอย่างแมวจิรศักดิ์ปานพุ่ม และอมิตาทาทายังมานั่งให้กำลังใจติดขอบเวที เริ่มต้นความสนุกด้วยเพลงรวมนักล่าฝันชายและฝ่ายหญิง ไทย V1 คชา V3 เต๋า V23 ในเพลงลูกกรุง ต่อด้วยสามสาวแพร V15 ดิว V22 จอย V24 กับเพลงน่ารักน่ารักจากสาวน้อยมหัศจรรย์กับเพลงรบกวนมารักกัน ตามติดมาด้วยเพลงที่ทำให้ทุกคนรู้จักเด็กสาวที่ชื่ออมิตาในเพลงโอโอยโดยแพรวา V2 ลิ้น V7 แอน V12 ก่อนปิดเพลงรวมด้วยเพลงร็อกมันๆของแมวจิรศักดิ์กับเพลงราตรีสวัสดิ์กับสามหนุ่มต้น V9 เจมส์ V10 เฟรม V21 ก่อนจะเริ่มเพลงเดี่ยวของแต่ละคน โดยคนแรกที่ออกมาคือคชา V3 นนทนันท์อัญชุลีประดิษฐ์ในเพลงคนของเธอ ตามด้วยสาวจอย V24 จิราพัฒน์จงกลสงเคราะห์กับเพลง For You I Will ด้านหนุ่มเจมส์ V10 สุภวิทย์บุญเกษมมาขออ้อนแฟนคลับด้วยเพลงคือฉันรักเธอ ก่อนดิว V22 ธนิดาชัยกิติ ตัวแม่เพลงลูกทุ่งหนึ่งในสองคนที่เหลือในบ้านจะมาจับไมค์ร้องเพลงสากลกับเพลงคำเรนคำชาย ขณะที่เต๋า V23 เศรษฐพงษ์เพียงพอได้สร้างความประทับใจให้กับเจ้าของเพลงอย่างแมวจิรศักดิ์จนยกให้เป็นอันดับ2ในเพลงเลิกรา ด้านสาวหลิน V7 ดวงพรแย้มมนทาขอโชว์พลังเสียงในเพลง Burning Out ต่อด้วยหนุ่มไทย V1 วัชรินทร์พลอยงามกับเพลงร็อกสะใจอย่างทางใครทางมัน ก่อนสาวแอน V12 นันนภัทรชูเชิดกีรติวัฒน์จะมาโชว์ความเซ็กซี่ในเพลง Sexy Naughty Bitchy ด้านแพรวา V2 ฉัตรธิดาปูคาวนัทไม่ยอมน้อยหน้าขอวาดลวดลายเซ็กซี่อีกคนในเพลงเอลนิโย อีกหนึ่งคนที่สร้างความประทับใจให้กับ commentator และผู้ฟังในห้องส่งคงหนีไม่พ้นหนุ่มเฟรม V21 วัชรการบัวบานในเพลงนักโทษประหาร เช่นเดียวกับเจ้าพ่อเพลงโซลต้น V9 ธนสิทธิ์จตุรพุทธที่ร้องเพลงเหตุผลในแบบฉบับโซลได้อย่างน่าประทับใจ ขณะที่สาวห้าแพร V15 จีรวรรณสอนสะอาดขอเปลี่ยนแนวมาร้องเพลงสากล I Think of You ที่เหล่า commentator ยกให้ดีที่สุดในฝ่ายหญิง ก่อนจะเข้าสู่ช่วงสำคัญเมื่อพิธีกรประจำรายการเศรษฐาศิรฉายาจะประกาศผู้เข้าแข่งขันที่ต้องจากบ้าน True Academy Fantasia Season 8 เป็นคนแรกจากตัวจริง 12 คน ซึ่งที่ต้องลากกระเป๋าออกจากบ้านคนแรกคือสาวน้อยลูกทุ่งดิว V22 ธนิดาชัยกิติ ตามติดความเคลื่อนไหวของปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia Season 8 ตลอด 24 ชั่วโมงผ่านทาง True Vision ช่อง 60 และคมชัดด้วยระบบ HD ทาง True Vision ช่อง 113 และติดตามคอนเสิร์ตของเหล่านักล่าฝันได้ทุกวันเสาร์ถ่ายทอดสดจากศูนย์กีฬาทันเดอร์โดมเมืองทองธานีผ่านทาง True Insight หรือ True Vision ช่อง 61 True Music True Vision ช่อง 81 True Vision HD ช่อง 120 และ Modern Nine TV อรสิทธิ์เกียรติงามถ่ายภาพทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง TNN 24 รายงาน ความเข้มข้นเริ่มขึ้นอีกครั้ง
ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยสำหรับดิว
ค่ะ
ค่ะ
V22 นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นน้องคนแรกนะครับที่เดินทางออกจากบ้านไปแล้ว
ค่ะ ใช่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจตอนนี้เหลือ
ค่ะ
11 นักล่าฝันไปแล้วนะครับ
ค่ะ แล้วรู้สึกว่าสัปดาห์นี้จะมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยนะคะ
ใช่ไม่ต้องสัปดาห์นี้เราเอาวันนี้เลย
ถูกต้อง วันนี้
ช่วง 1 ทุ่มถึง2ทุ่มนะคะแขกรับเชิญพิเศษในวันนี้คือคุณบอยพีซเมเกอร์ค่ะ
1 ทุ่ม เลิศน่ะ
ใช่แล้วนะครับอย่าลืมติดตามกันนะฮะ1 ทุ่ม